สวัสดีครับ วันนี้ Outsider TH จะมาแนะนำอนิเมะชื่อดังเมื่อปีประมาณ 2019 นะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ชื่อเรื่องก็คือ ดาบพิฆาตอสูร ภาษาอังกฤษคือ Demon Slayer ถ้าชื่อญี่ปุ่นนะครับก็คือ Kimetsu no Yaiba คิดว่าน่าจะออกเสียงถูกนะฮะ ก็ คืออนิเมะเรื่องนี้เนี่ย ดัง มีความดังมากเลยนะครับ เมื่อประมาณปี 2019 นะครับ แล้วก็ตัวมังงะเนี่ยก็ดังมาก่อนหน้านั้นอีก แล้วก็มาดังอีกรอบตอนที่อนิเมะออกมานะครับ ถามว่าดังขนาดไหน นะฮะ ตัวมังงะเนี่ยนะฮะ ดังจนแย่งยอดขายของ One Piece มาได้หลายรอบเลยนะครับ คือต้องบอกก่อนว่า One Piece เนี่ย คือมันแบบอันดับหนึ่งเกือบตลอดกาลนะฮะแบบนานมากหลายปีใช่ไหมฮะก็อย่างว่าเขาอยู่มานานแล้วด้วย แต่ว่าคือ มังงะอนิเมะเรื่องนี้นี่อุตส่าห์ไปแย่งเขามาได้นี่ก็สุดยอดนะครับผม ก็คือดีฮะ เรื่องนี้ดังแล้วก็ดีมากอยู่แล้วนะครับ ครับ ก็ตามปกตินะฮะ ก็ต้องขอเตือน spoil นะครับผม เพราะว่า คือเรื่องนี้มันก็ต้องอธิบายนิดนึงว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะ คือความจริงก็แค่อ่านชื่อเรื่องก็รู้แล้วมันก็ต้องเกี่ยวกับคงจะต้องไปฆ่าอสูรหรืออะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าจะอธิบายนิดนึงนะครับว่า สมมุติถ้าจะดูเนี่ย มันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเรื่องหลักๆนะฮะ คือผมก็อาจจะต้อง spoil ถึงประมาณ ตัวแอนิเมะถึงตอนที่ประมาณตอนที่ 4 ตอนที่ 5 นะฮะ คือฟังดูเหมือนเยอะนะ แต่ความจริงไม่ใช่ เพราะว่า แอนิเมะมี 26 ตอนนะครับ แล้วก็กว่าจะเข้าเรื่องจริงๆเนี่ย มันต้องประมาณ 4-5 ตอนได้นะครับ เพราะว่าเขาคนเขียนเนี่ยเขาปูเรื่องมาค่อนข้างจะละเอียดพอสมควรนะฮะ ก็จะบอกคร่าวๆให้ฟังนะ ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรหรอกนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ ครับ มาเริ่มกันเลย แล้ว แอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันสนุกตรงไหนอะถึงมาแนะนำ นะฮะ ก็ข้อแรกก็คือ เขามีความเป็น original นะฮะ คือมีอะไรใหม่ๆมาแนะนำนะครับ มีไอเดียใหม่ๆนะครับ ข้อ 2 ก็คือตัวละครเรื่องนี้ค่อนข้างมีมิติ นะฮะ ข้อแรกเลยที่บอกว่ามีความเป็นแบบฉบับของตัวเองเนี่ย มีอะไรใหม่ๆ คือยังไงนะ ก็ผมก็จะต้องขอเกริ่นเรื่องนิดนึงนะฮะว่าเรื่องคร่าวๆมันเป็นยังไงนะครับ ก็คือว่า พระเอกเนี่ยเขาชื่อทันจิโร่นะครับ เป็นพี่ชายคนโตของครอบครัวนะครับ ทีนี้เนี่ยอยู่มาวันหนึ่ง ครอบครัวพระเอกเนี่ยถูกอะไรบางอย่างฆ่าหมดเลยนะฮะ เหลือน้องสาวรอดอยู่คนเดียว ชื่อเนซึโกะนะครับ ก็ดันไปติดเชื้อกลายเป็นอสูรนะฮะ ก็อสูรปีศาจใช้คำศัพท์ไปศัพท์มาก็ประมาณนี้นะ ทีนี้เนี่ย ย่อๆเลยก็คือพระเอกก็ไปเจอนักล่าอสูรผ่านมานะครับเขาก็มาช่วยมาอะไรจนในสุดพระเอกก็ขอให้เขาช่วยนะครับ ก็ในท้ายที่สุดก็ช่วยแล้วก็ พาพระเอกไปฝึกฝนวิชาเป็นนักล่าอสูรอะไรประมาณเนี้ยแล้วพระเอกก็ต้องไปหาทางแก้ไขให้น้องสาวกลับมาเป็นมนุษย์เหมือนเดิมนะฮะประมาณนี้เลยเอาแบบย่อสุดๆนะแบบให้พอรู้เรื่องว่าโอเคมันจะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้ ท่านผู้ฟังฟังแล้วก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะ มันก็ไม่ได้มีอะไรใหม่ใช่ไหม ก็ถูกนะครับคือพล็อตมันมีแค่นี้คือย่อเอาน้ำออกไปมันก็เหลือแค่นี้ก็ใช่ แต่ว่าสิ่งที่เขานำเสนอใหม่ที่บอกว่าเป็นแบบฉบับของตัวเองก็คือว่า วิชานะฮะวิชาดาบที่เขาเอามาสู้กับอสูรนะฮะ เห็นภาษาไทยเนี่ยแปลว่าปราณนะเป็นการหายใจอะไรอย่างเงี้ยนะเป็นวิธีการฝึกหายใจแบบ พิเศษแบบในเรื่องนะเขาบอกมาแล้วก็บอกว่าใช้ควบคู่กับการใช้ดาบที่ทำมาจากโลหะ แบบพิเศษอะไรอย่างนี้ ออกมาเป็นวิชาปราณต่างๆนะฮะอย่างเช่น บ้านใส่น้ำ บ้านวายุบ้านอัคคีปนัสนีสายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้มันไอวิชาปราณที่ว่าเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือมันก็คล้ายๆกับเวทมนต์ของมังงะเรื่องนี้แหละนะฮะอย่างเช่นในไอจักระใช่ไหมในนารูโตะใช่ไหม หรือเน้นใน Hunter x Hunter อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ข้อต่อมาก็คือว่า ตัวละครเรื่องนี้เนี่ย มีมิติมากนะฮะต้องใช้คำว่ามากเลย คือมันเป็นจุดเด่นเรื่องนี้เลย คือ มังงะหรืออนิเมะบางเรื่องนะอาจจะอธิบายความเป็นมาของตัวร้ายนะฮะตัวร้ายตัวหลักนะครับให้เราเข้าใจหรือเห็นใจ บางทีก็เผลอๆไปเชียร์เขาอีกใช่ไหมฮะ แต่เรื่องนี้เนี่ยนะ ตัวละครหลักนะฮะมีความเป็นมาทุกตัวโอเค ตัวละครหลักตัวหลักเลยนะอย่างผมพระเอกอะไรเงี้ย แล้วก็ตัวละคร side character ตัวละครลำดับรองก็มีด้วย นะ จะมีการเห็น flashback หรืออธิบายแบบอื่นว่า เห็นภาพในอดีตว่าทำให้เราเข้าใจว่า เอ๊ะทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้ทำไมเขาพูดอย่างนี้ทำไมเขาคิดอย่างนี้ทำไมเขาตัดสินใจแบบนี้ ทำไมถึงถูกหล่อหลอมให้เป็นแบบนี้ นะฮะ แล้วก็เท่าที่ผมดูมังงะหรือแอนิเมะมาเนี่ยคือเรื่องอื่นก็อาจจะมีนะแต่ว่ายังไม่เห็นเด่นเท่าเรื่องนี้ก็คือว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวที่อธิบายความเป็นมาของตัวร้ายแทบทุกตัวที่พระเอกเจอ คือว่าเขียนละเอียดมากนะครับ ตัวร้ายทุกตัวมีความเป็นมาที่พระเอกเจอนะ เขาจะอธิบายว่า คือความเป็นมาเป็นยังไงทำไมถึงเป็น มาท่าไหนอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็อธิบายไปด้วยถึงขนาดที่ว่า คือความจริงเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้เป็นอสูรเพราะเขาเลวก็ได้นะ คือตัวที่เลวๆจริงๆก็มีก็คือคนที่เป็นคนชั่วใช่ไหม แต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็โดนสถานการณ์พาไปคือเขาไม่ได้อยากจะเป็นแต่เขาดันไปโดนตึ๊ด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  อะไรอย่างนี้ คือว่าแต่ละตัวละครมีเหตุผลมีสถานการณ์ที่แตกต่างกัน นะซึ่งเรื่องนี้เป็นจุดเด่น เป็นจุดที่แข็งมากๆเลยของเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ ครับ แล้วอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นอะไรนะฮะ ก็2ข้อที่พูดไปก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของอนิเมะเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่สิ่งที่อนิเมะเนี่ย เรียกว่าไฮไลท์นะเป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดเจนมากๆก็คือว่า 1. ความสัมพันธ์ระหว่างตัวละครหลักๆนะโดยเฉพาะกลุ่มพระเอกเนี่ย คือความเข้ากันได้ของตัวละครนี้สุดยอดเลยเรียกว่าเคมีหรือ chemistry เข้ากันเนี่ยดีมากนะครับทำให้เรื่องน่าสนใจเป็นการขับเคลื่อนเนื้อเรื่อง ทำให้เราอยากรู้ อยากตามดูนะฮะแล้วต่อมาก็มีการพัฒนาตัวละคร ทำให้เราสนใจทำให้เราเหมือนแคร์เหมือนสนใจตัวละครเหล่านี้นะครับแล้วสิ่งสำคัญคือว่าตัวละครเหล่านี้ มันรู้สึกเหมือนเป็นตัวละครจริงๆมีเลือดเนื้อคล้ายๆคนจริงๆไม่ใช่แบบ สองมิติอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าไม่มีมิติอะไรอย่างนั้นนะครับ ข้อ2ก็คืออนิเมะเรื่องนี้ตลกนะฮะก็ตามหลักพวกโชเน็นทั่วไปใช่ไหมก็จะมีความฮาอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ส่วนมากความฮาช่วงนี้ก็จะมาจาก อย่างในอนิเมะซีซั่น1เนี่ยก็คือจะมาจากพวกตัวละครหลักๆจากกลุ่มพระเอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ทำดีฮะทำภาพตลกๆทำภาพ ตัวเล็กๆทำภาพแบบไม่ซีเรียสอะไรเงี้ยนะ ข้อสุดท้ายนะครับ เป็นจุดเด่นจากในตัวอนิเมะ แท้ๆเลยก็คือว่า ฉากแอคชั่นนี่สวยมากเลยครับ นะ ก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องนี้เขาใช้เพลงดาบมาสู้กันใช่ไหมปานต่างๆมาสู้กับอสูร ซึ่งเวลาใช้เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบฟันดาบธรรมดามันก็แบบเวลาใช้ปานก็เหมือนใช้พลังมันก็มีแบบสูบสายน้ำมาบ้างรูปอะไรอย่างเช่นของพระเอกเนี่ย ก็อาจจะเห็น สายน้ำเป็นคลื่นออกมาสวยๆเลยนะฮะ เวลาสู้กันก็เลยมันแล้วเขาออกแบบการต่อสู้ดี รูปก็สวยอะไรก็สวย คือแบบถ้าไม่ได้ซีเรียสมากไม่ได้อินกับเนื้อเรื่องก็ดูแค่ฉากต่อสู้ก็มันพอแล้วนะ ครับผมก็อยากจะขอมาแนะนำอนิเมะนะฮะ ดาบพิฆาตอสูรนะครับ Kimetsu no Yaiba นะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ Demon Slayer นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยอนิเมะทำมาดีจริงๆนะฮะ แล้วก็ ใช่ครับว่าเดี๋ยวจะมี movie นะฮะในส่วนของภาครถไฟคือต่อจากซีซั่น1นะ แล้วก็คิดว่าน่าจะต่อซีซั่น2อะไรด้วยนะครับ ก็น่าติดตามมากนะครับ ก็ ไปลองหาดูกันนะครับ ผมก็เชียร์นะ เรื่องนี้ก็ทำดีสนุกเลยล่ะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณครับ